นี่คือลักษณะของคนหลงตัวเองนะครับ ฟังนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็พยายาม remind ตัวเองนะว่าตัวเองเป็นแบบนั้นไหม หรือคนที่อยู่ใกล้ตัวเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ข้อที่1ครับ คนที่หลงตัวเองเนี่ยจะคิดว่าตัวเองเหนือกว่าคนอื่น จะมั่นใจในตัวเองมากนะครับ แล้วก็มองว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่นๆนะฮะ แล้วก็ชอบโอ้อวดความสำเร็จความสามารถนะครับ หรือว่าชอบโอ้อวดสถานะทางสังคม อะไรก็แล้วแต่ที่เขารู้สึกว่าเขาเหนือนะเขาชอบโอ้อวดนะครับ แล้วก็จะมองคนอื่นด้อยหรือว่าไม่สำคัญนะฮะ คุณเป็นหรือเปล่าครับ checklist นะข้อนี้ถ้าเป็นรีบเปลี่ยนนะครับ ข้อที่2คือต้องการคำชมและการยอมรับแบบตลอดเวลานะครับ ต้องการได้รับความสนใจจากผู้อื่น จริงๆแล้วเขาว่าขาดความมั่นใจลึกๆภายในนะครับ จึงพยายามหาแบบการยืนยันนะครับ คนมาสนับสนุนความมั่นใจของเขาจากภายนอกนะฮะ ถ้าไม่ได้รับคำชมเนี่ยจะรู้สึกไม่พอใจหงุดหงิด ใครเป็นรีบเปลี่ยนนะครับ ข้อที่3คือขาดความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะครับ ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่น มักใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือเพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการนะฮะ ไม่สามารถยอมรับมุมมองของคนอื่นได้ ข้อที่4ครับ ไม่ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองนะครับ มักโทษคนอื่น เวลาเกิดปัญหา เวลาเจออะไรก็แล้วแต่โทษคนอื่นไว้ก่อน แล้วก็ไม่ชอบถูกวิจารณ์ด้วย และอาจจะตอบโต้ด้วยความโกรธนะฮะ เมื่อถูกวิจารณ์นะครับ ปกป้องตัวเองด้วยการหลอกตัวเองหรือว่าโกหก คืออะไรก็ได้ ขอให้สถานการณ์นั้นนะเราชนะ ไม่ว่ามันจะถูกจะผิดขอให้ชนะไว้ก่อนนะครับ ข้อที่5ครับ คือความสัมพันธ์มักจะไม่ยั่งยืนนะครับ มักจะมองว่าคนรอบข้างเนี่ยมีไว้เพื่อตอบสนองตัวเองในบางเรื่องในบางประโยคนะครับ เมื่อไม่ได้สิ่งที่ต้องการก็ตัดความสัมพันธ์ไปเลยนะครับ อย่างง่ายดาย แล้วก็ขาดความลึกซึ้งในความเป็น มิตรภาพนะฮะ สาเหตุที่ทำให้คนหลงตัวเองนะครับ ข้อที่1คือมีปมในวัยเด็กครับ คืออาจถูกเลี้ยงตัวเขารู้สึกว่าพิเศษกว่าคนอื่นนะครับ หรือว่าได้รับความตามใจมากเกินไป หรือว่าถูกสปอยนะฮะ ข้อที่2มีปมที่ถูกปกปิดอยู่นะครับ ลึกๆเขาอาจจะรู้สึกไม่มั่นคง เขาก็เลยสร้างภาพลักษณ์ที่ดูเข้มแข็งนะครับ แข็งทื่อปกป้องตัวเอง ดูกลายเป็นคนเก่ง ข้อที่3คือสภาพแวดล้อมแล้วก็สังคมนะครับ อาจเติบโตมาในสังคมที่ให้ความสำคัญกับชื่อเสียงและสถานะนะฮะ ก็เลยต้องยกระดับตัวเองนะครับ ต้องพยายามทำให้ตัวเองเป็นแบบนั้นตลอดเวลา ข้อที่4ก็คือมีปัญหาทางจิตใจเลยนะครับ อาจเกี่ยวข้องกับโรคบุคลิกภาพหลงตัวเองนะฮะ หรือว่าเป็นโรคหลงตัวเองไปเลย คนหลงตัวเองเนี่ยมักจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณรู้แล้วเนี่ยว่าแต่ละข้อเป็นยังไง ถ้าคุณรู้สึกว่าตัวเองเริ่มเข้าเขาว่ารีบเปลี่ยนนะครับ รีบพยายามเปลี่ยนตัวเอง ใครเป็นยังไง ใครเคยเจอคนหลงตัวเอง หรือว่าตัวเองเป็นคนหลงตัวเอง ลักษณะเป็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ฝากติดตาม Mastermind Freshy Ceo ด้วยครับ หวังว่าคุณจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ครับ